ได้ยินหรือไม่ว่าใต้เท้าจวงไปรับลูกสาวกลับบ้าน เกิดอะไรขึ้นหรือ เท่าที่ข้ารู้ นายท่านใต้เท้าจวงมารับฮูหยินกลับไปแล้วขอรับ ใต้เท้าจวงพูดอะไรหรือไม่ ใต้เท้าจวงบอกว่าเขาเป็นคนสอนลูกสาวได้ไม่ดีเอง หวังว่านายท่านจะให้อภัยเขา ข้ารู้แล้ว เจ้าไปเถอะ เออ ขอรับ ผู้กุ้ยมานี่หน่อยสิ คุณหนูรอง ท่านพ่อไม่เป็นไรใช่หรือไม่ นายท่านไม่ได้แสดงท่าทีอะไรขอรับ แต่ว่าคงจะรู้สึกไม่ค่อยดี จะต้องใส่ใจหน่อยนะ มีเรื่องอะไรก็ส่งคนมาหาข้า ขอรับ คุณหนู ทำไมเมื่อครู่ไม่เข้าไปเล่าเจ้าคะ ข้าไม่รู้ว่าควรเข้าไปดีหรือไม่ เพราะท่านพ่อฉลาดมาก คิดว่าคงจะเดาได้ว่าข้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของซูเย่ ข้าน้อยทำความเคารพคุณหนูรอง ลุกขึ้นเถิด คุณหนูรองคุณหนูใหญ่ให้ข้าน้อยส่งข้อความถึงท่าน นางอยากพบท่านขอเชิญท่านไปพบนางสักครู่เจ้าค่ะ นางบอกว่ามีความจริงอยากให้ท่านได้รู้ ไม่ไป คุณหนูรองท่านไตร่ตรองก่อนเถิด คุณหนูใหญ่ นำตัวนางออกไป คุณหนูรอง คุณหนู ท่านไม่ไปจริงๆหรือเจ้าคะ หากคุณหนูรองอยากพูดในสิ่งที่ท่านอยากรู้ล่ะ ตอนนี้ซูเย่เกลียดชังข้าจนอยากฆ่าข้าให้ตาย แม้สิ่งที่นางพูดจะเป็นสิ่งที่ข้าอยากรู้จริงๆ นางก็อยากให้ข้าแลกเปลี่ยน เช่นนั้นข้าจะไปทำไมล่ะ นอนดีกว่านะ